จากแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ที่ทรงห่วงใยต่อผู้ยากไร้และขาดโอกาสที่มีความมุ่งมั่นออกไปประกอบอาชีพ ให้มีการศึกษา มีอาชีพ มีรายได้ และสามารถเลี้ยงดูตัวเองและครอบครัวได้ ตามแนวทางของมูลนิธิพระดาบส และพระบรมราโชบายด้านการศึกษา สี่ ด้าน ของในหลวงรัชกาลที่ สิบ สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาได้สานต่อพระราชปณิธาน โดยจัดทำโครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือตามแนวทางโรงเรียนพระดาบส ในสถานศึกษานำร่อง สิบสอง แห่ง โครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือตามแนวทางโรงเรียนพระดาบส ได้จัดการเรียนรู้ที่เน้นให้ความสำคัญกับวินัย คุณธรรมที่เข้มข้น ควบคู่กับการสอนทักษะอาชีพ และทักษะชีวิต เมื่อผู้เรียนสำเร็จการศึกษาแล้วจะเป็นคนดีที่มีคุณภาพของสังคมต่อไป และที่สำคัญคือเรียนฟรี กินฟรี และอยู่ฟรีตลอดระยะเวลา หนึ่ง ปีที่ศึกษาอยู่ พร้อมทั้งมีอุปกรณ์ต่างๆ ได้แก่ เสื้อผ้าและชุดฝึกปฏิบัติการ อุปกรณ์ประจำตัว ผู้เรียนทุกคนจะเริ่มทำกิจวัตรประจำวันตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีจะประกอบไปด้วยกิจกรรมต่างๆ และการฝึกทักษะอาชีพ เน้นการส่งเสริมวินัย คุณธรรม จริยธรรม ให้แก่ผู้เรียนในโครงการ รูปแบบจัดการเรียนรู้ตลอดระยะเวลา หนึ่ง ปี จะถูกแบ่งออกดังนี้ หนึ่ง ทุกคนจะได้ฝึกทักษะอาชีพช่างพื้นฐาน ไม่น้อยกว่า สิบ อาชีพ เป็นเวลา ห้า เดือน ได้แก่ ช่างยนต์ ช่างเชื่อม ช่างไฟฟ้า ช่างอิเล็กทรอนิกส์ ช่างกลโรงงาน ช่างเขียนแบบ ช่างตีเหล็ก ช่างไม้ ช่างปูน ช่างตะไบ ช่างนิวแมติกส์ สอง ให้ผู้เรียนเลือกฝึกทักษะอาชีพตามความชอบ และความถนัดของตนเอง เป็นเวลา สาม เดือน สาม ฝึกปฏิบัติงานจริงในสถานประกอบการ เป็นเวลา สี่ เดือน ซึ่งผู้เรียนที่จบการศึกษา สามารถสร้างรายได้ในระยะเริ่มต้น เฉลี่ยต่อคนเป็นจำนวนเงิน หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน และในกลุ่มผู้เรียนที่ประกอบอาชีพอิสระ ในระยะเริ่มต้น สามารถสร้างรายได้เฉลี่ยต่อคน เป็นจำนวนเงิน หกพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือน และมีแนวโน้มที่จะพัฒนาให้มีรายได้สูงขึ้นในปีต่อๆไป สี่ การทดสอบมาตรฐานอาชีพ จะใช้ช่วงใดช่วงหนึ่ง ในขณะที่ศึกษาอยู่ตามความพร้อมของผู้เรียน และ ห้า ฝึกทักษะอาชีพด้านการเกษตร ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง ของในหลวงรัชกาลที่ เก้า เพื่อจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับผู้เรียน ในการประกอบอาชีพอิสระเมื่อกลับไปสู่พื้นถิ่นของตนเอง โดยตลอดระยะเวลาที่ศึกษา ได้มีการเน้นการจัดการเรียนการสอนแบบ block course หรือโมดูลเป็นหลัก เพื่อให้สามารถนำผลการเรียนไปใช้ในรูปแบบการเทียบโอนทักษะความรู้และประสบการณ์ รวมทั้งการสะสมหน่วยกิตที่เรียกว่า Credit Bank เพื่อใช้ประกอบการศึกษาต่อในอนาคต ขณะเดียวกัน ครูผู้สอนในโครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือ ตามแนวทางโรงเรียนพระดาบสทุกคน ต้องผ่านการฝึกอบรมความเป็นครู Hands on ให้มีความรู้ความชำนาญ มีทักษะฝีมือ ได้ตามมาตรฐานอาชีพ และมีความสามารถในการถ่ายทอดความรู้ให้กับผู้เรียนในโครงการ โดยวิธีการสอนแบบครูพาทำและฝึกทักษะให้ผู้เรียนอย่างใกล้ชิด โครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือ ตามแนวทางโรงเรียนพระดาบส มีการพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนอยู่ตลอดเวลา เพื่อที่จะนำความรู้ประสบการณ์ และทักษะอาชีพไปปรับใช้ในการประกอบอาชีพในชีวิตจริง โดยสถานศึกษาที่จัดทำโครงการจะต้องจัดทำโครงการบ้านสร้างอาชีพขึ้นในสถานศึกษาของตนเอง โดยมีห้องเรียน ห้องปฏิบัติการจริง และร้านจำหน่ายสินค้า หรืออู่ซ่อมรถขนาดเล็ก บูรณาการอยู่ในบ้านสร้างอาชีพ ขณะเดียวกัน บ้านสร้างอาชีพจะเป็นสถานที่ฝึกปฏิบัติ เพื่อส่งเสริมการสร้างรายได้ ระหว่างเรียนของผู้เรียนอีกทางหนึ่งด้วย
เด็กก็มีความกระตือรือร้นในการทำงานนะคะ มีความรู้จากทางทางโรงเรียนเขาสอนให้เนาะ บวกกับการที่เราสอนเขาทุกวัน เด็กเขาก็จะมีความรับผิดชอบ ต่อหน้าที่รู้สึกว่าเขามีความกระตือรือร้นกว่า กว่าคนอื่นจากโรงเรียนอื่นนะคะ คือความมุ่งมั่นเขาคืออยากจบมาแล้วเขาอยากมีอาชีพ
หนึ่งปีที่ผมเข้ามาอยู่ที่นี่นะครับคุ้มค่ามากๆครับ ได้เรียนรู้ทักษะอาชีพและทักษะชีวิตต่างๆ สามารถสร้างอาชีพ เลี้ยงดูตัวเองได้ เลี้ยงดูครอบครัวได้
หากไม่มีโครงการนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าจะเรียนรู้ทักษะวิชาชีพต่างๆนี้ได้จากที่ไหนครับ อนาคตและการนำไปประกอบวิชาชีพได้จริง ก็นับว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างสูงจากในหลวงครับ
โครงการนี้สำหรับผมนี้ผมถือว่าเป็นโครงการที่ดีมาก แล้วก็มีประโยชน์สำหรับเด็กที่ด้อยโอกาส มีความรู้สึกว่าเหมือนกับว่าเด็กเขามีโอกาสที่จะสามารถเข้าไปประกอบวิชาเพื่อที่จะนำไปประกอบวิชาชีพในอนาคต แล้วก็สามารถเลี้ยงดูตัวเองได้
หลังจากที่ผมเรียนจบนะครับผมก็สามารถที่จะมาเปิดอู่เองที่บ้านได้ครับ แล้วก็ มันดีตรงที่ว่าเรามีอาชีพติดตัวไปด้วยครับ ชีวิตผมดีขึ้นครับ
ถ้าไม่มีโอกาสจากโครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือผมก็ไม่รู้ว่าจะหาโอกาสแบบนี้ได้ที่ไหนครับผม
แต่ก่อนผมเป็นคนไม่ค่อยเอาการเอางาน พอไปเรียนเขาก็สอนให้เรารู้จักการงาน รู้จักฝึกความอดทนให้เราครับ ต้องขอขอบคุณโครงการครับ ที่ให้ความรู้ผมให้โอกาสผม
เห็นว่าโรงเรียนเนี่ยสอนดีคือว่าเด็กได้พึ่งตัวเองได้จ้ะ ออกมาก็เขาก็เก่งนะนะเขาก็ช่วยพ่อแม่ทำการทำงาน
ผมขอขอบคุณที่มอบอนาคตดีๆให้กับผม และผมจะดำรงชีวิตตามแนวทาง พระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้าและในหลวงรัชกาลที่สิบผมขอขอบคุณมากครับ
จากผลการดำเนินงานโครงการ โดยสถานศึกษานำร่องทั้ง สิบสอง แห่ง ได้รับการประเมินคุณภาพที่ได้มาตรฐานเป็นที่ยอมรับจากมูลนิธิพระดาบส ซึ่งเป็นตัวบ่งชี้ได้ถึงความสำเร็จและประสิทธิภาพของการดำเนินโครงการ นอกจากนี้ยังสามารถสร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้กับผู้เรียน ให้มีงานทำถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือตามแนวทางโรงเรียนพระดาบส ได้ผ่านมติคณะรัฐมนตรีให้ดำเนินโครงการต่อเนื่องเป็นเวลาถึง สิบ ปี คาดว่าจะสร้างช่างฝีมือที่มีคุณภาพให้กับตลาดแรงงานได้ถึงปีละ เก้าร้อย คน รวม สิบ ปี เป็นจำนวน เก้าพัน คน กระจายอยู่ทั่วทุกภูมิภาค เพื่อลดช่องว่างความเหลื่อมล้ำให้ผู้ด้อยโอกาสได้เข้าถึงการศึกษาอย่างทั่วถึง และประการสำคัญคือทำให้บุคคลเหล่านี้มีอาชีพ มีรายได้เลี้ยงตนเองและครอบครัว สามารถสร้างผู้เรียนที่สำเร็จออกไปมีคุณภาพเป็นที่ยอมรับในสังคมและประเทศชาติ ซึ่งอาจกล่าวได้ว่า อาชีวะพระดาบสคือต้นแบบการพัฒนาอาชีวศึกษาไทย สายเลือดไทย ที่มีคุณภาพสู่สังคมอย่างแท้จริง